นวันนี้เราจะมาพากย์เสียงต่อนะคะ EP 2 ผู้คนจะเห็นที่เราพากย์เสียงอันแรกไปแล้ว มันสั้นใช่ไหมคะ ขอบอกว่ามันจะสั้นจริงๆ ยกเว้น มันใช้เวลานานมากเลยค่ะ กว่าจะตั้งตัวได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ โทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไร ไอ้สัตว์ เร็วๆ กูต้องมาออกเข้าใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะทุกคน เราจะมาทำ EP 2 จริงๆค่ะ ยกเว้นโทรศัพท์ที่พ่อฉันมันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่าฉันจะได้โทรศัพท์ใหม่ตั้งแต่ตอนไหน นี่ผ่านมา 2 ปี 2 เดือน 2 จักรวาลแล้วค่ะ โอเค นี่ EP 2 ที่ฉันทำไปแล้วนะคะ ยกเว้นยังไม่พากย์เสียงค่ะ พากย์เสียงทีหลัง ดูการพากย์เสียงของที่ฉันนะคะ มันก็แค่นี้ค่ะ แค่นั้น โอเค ตอนเราจะพากย์เราต้องมาทำอะไรก่อนค่ะ อย่างซูมน้องไนท์แมร์ ตัวละครที่เราแบบเกือบชอบมากครึ่งหนึ่ง ยกเว้นมีสิ่งเดียวที่เราชอบก็คือแฟนสาวค่ะ โอเค ซูมได้ละ อีกนิดหน่อย โอเค ขอปรับตรงนี้ยาวหน่อยนะคะ ได้แล้ว เอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ไหนตรงไหนวะ กูลืมละ ไม่ใช่ เออ โอเค ผู้คนรอดูเลยนะคะ ไม่อยากทำเลยอะ หนึ่ง สอง สาม เอา เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะทุกคน เสียเวลากูอีหอย หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ เราได้แล้ว เดี๋ยวขอปรับก่อน มันยาวเกินค่ะ ยกเว้นเมื่อกี้กูพูดคำว่าไนท์แมร์ใช่ไหมวะ ไม่มั่นใจค่ะทุกคน เราไม่มั่นใจอ่ะ
งั้นพอก่อนนะคอส พอแล้ว หยุดนะ มันฉันจะ
โอ้ยไม่ เดี๋ยวขอพากย์ใหม่ก่อนนะคะทุกคน จิม โอ้ย มันต้องมาพากย์สองสามรอบเนี่ยทุกคน มันจะสั้นใช่ไหม มันสำหรับฉันมันโคตรยาวค่ะ กว่าจะคิดคำพูดได้ค่ะทุกคน แบบมันไม่อะ ผู้คนคิดว่าฉันฉลาดใช่ไหมคะ ไม่ค่ะ กูปัญญาอ่อน ขอสารภาพว่าฉันปัญญาอ่อนอยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่บ้าน ล้างจานช่วยพ่อกับแม่ค่ะ แค่นั้น เราเป็นเด็กเรียบร้อยอยู่บ้าน อยู่ที่โรงเรียนกับเพื่อน ตบตีกันคุยเรื่อง Roblox และก็เซ็ตหยอกกันค่ะ โอเค ถึงเวลาแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค แล้วก็มาเปลี่ยนเสียงกันเลยนะคะ
จวดรักนะจุย
โอเคค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ แล้วก็มาปรับเสียง
คอสหยุด
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ขอไปปรับเสียงแบบนี้ก่อน มั่นใจเด็ด
คอสหยุดได้แล้วนะฉันจะกระบี่
เอาไอสัตว์ปรับเสียงผิด โอ้ยมาสแมมปลอมมึงนี่ โอเค ได้มั้ง
จวดรักนะ
โอเค อันนี้ก็ปรับเป็นเท่าเดิมนะคะ เอามาสแมม
คอสหยุดได้แล้วนะฉันจะกระ
โอ้ย ต้องมาปรับใหม่อีก ตอนแรกมัน25
คอสหยุดได้แล้วนะฉันจะกระบี่นะ
โอเค ปรับถึงตรงนี้ โอเคค่ะทุกคน ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ที่ฉันปรับเนี่ย วัด กูปรับอะไรเนี่ย เหี้ย โอเค เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะทุกคน หนึ่งสองสาม
ไอสัตว์นั่นน้อง ไอสัตว์นั่นน้องกูไอสัตว์นั่นน้องกูไอคอสโดนกูแน่มึงน้องกู
โอเคค่ะ ได้แค่นี้ แล้วก็เราก็มาปรับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะทุกคน บอมบอมไม่บี้อ่ะ ได้อยู่นะคะ ขอเอาเสียงไนท์แมร์ไว้ข้างล่างสุดแล้วกัน ไม่รู้ทำไมกูต้องวางไว้ข้างล่าง โอเค เรามาพากย์อันที่สองกันต่อนะคะ พากย์อันแรกเนี่ย มันเป็นจะยาวค่ะทุกคน โอเค หนึ่งสองสาม เอ้ย อีเหี้ย ลืม ลืมตัดบท ลืมตัดบท ลืม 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 What's man มึง โอ้ย กูจะปัญญาอ่อนไปไหนวะไอ้สัส เพื่อนกูมาเห็นคลิปนี้นะ เพื่อนกูแบบ ขึ้น ม.1 ปั๊บ เจอเลย ขอซูมแป๊บนึงนะคะ โอเค อันนี้เราไม่ได้เอามาจากแอปไหนนะคะ ไปถ่ายมาจาก YouTube ขี้เกียจโหลดมา หนึ่ง สอง สาม What the fuck ใครส่งข้อความอะไรหาเหี่ยวเชี่ยอะไรมาให้กูเนี่ย เดี๋ยวดิอีบีม เดี๋ยวกูจะเข้าไปเล่นอยู่อีหอย กูตัดต่อคลิปอยู่ รอก่อน มึงรอไม่ได้ไม่ต้องเล่น ไหน
คอส มาถ่ายรูป
ไอ้เหี้ย ชิบหาย ชิบหาย โอเค แล้วก็ใส่ตรงนี้นะคะ อันที่สอง โอเค ขอถ่ายมาอีก 1 นาทีนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มาสิแม่มปองมึงนี่ เดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังก็ได้ หงุดหงิด หงุดหงิดตัวเองค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ โอ้ย